สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางออกต่างจังหวัดครับไปภาคอีสานนะครับหรือไปทางจังหวัดขอนแก่นครับ จะลองใช้เส้นทางนี้ดูนะฮะ ลำลูกกานะครับคลองสิบสามนะครับ จะไป ภาคอีสานเส้นทางนี้เขาว่ามันโล่งนะครับ แล้วก็มาเส้นลำลูกกาก็เลี้ยวซ้ายคลองสิบสามนะครับ นะครับว่ารถจะติดไหม เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่ามาเส้นนี้แล้วโล่ง ตามมานะครับ ตามมาดูด้วยกันอ่าโล่งจริงครับเลียบคลองสิบสาม ถนนสภาพถนนดีมากครับโล่งมากไปเลนสวนครับรถโล่งมากครับ ทำความเร็วได้อย่างสบายครับวิ่งสบาย